สวัสดีครับ ผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามบีบีกันราบ11 กันนะครับ ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือ M4 Size Grade ตัวใหม่แกะกล่องที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ โดยสนามราบ11 ที่ผมมาในวันนี้จะเป็นที่ใหม่ ซึ่งตัวสนามจะย้ายมาอยู่ที่ซอยลาดปลาเค้า63 โดยในวันนี้ที่ผมมาเล่นนะครับ สนามจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100%เรียกว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยต้องแจ่มแน่นอนสำหรับใครที่อยากมานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิป ก็ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
จริงเหรอ <laughs> ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ยิงกดย้ายเขาถึงบ้านได้อะ รถไฟมีนะครับ
โทษครับโทษครับ
หลังบ้านสองตัว
ของบ้านเหรอพี่ บ้านกลางใช่ไหม รถไฟ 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 โดน เดี๋ยวพูดเดียวกันไหม ทำไมเหมือนโดนยิงหลังหัวแล้ว ข้างหน้ามีป่ะครับ วิ่งไปได้ไหมพี่
ได้ มาเลยมาเลย โอ้ลมตี
ลมแรงมาก
ลมมาทางนี้หมดเลยอ่ะ
อย่าเรียกว่าลมเรียกว่าพายุดีกว่า แหมชอบการพังตัวมากเลย ผมลงข้างหน้าได้ไหม
ตรงไหนครับ
ผมลงนี่ได้ไหม
พี่จะลงนี้ใช่ไหมได้
ใช่
เขาโดนแล้วหนู
พี่วิ่งขึ้นถังได้ไหม ถ้าพี่วิ่งไปถังจะได้ไหม โอ้โหไม่น่าได้ เนินดินนะเนินดิน อ้าว ออกแล้ว อ้าวหัวล้าเหรอ อ๋อเลยอยู่นู่น
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ